ด่วนแล้วครับนอทจากกองสลากพลัสโดนแจ้งข้อกล่าวหาหนักและก็มีคำสั่งให้ปิดกองสลากพลัสอีกด้วยนะครับเป็นคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อีกแล้วเช่นเดียวกันนะครับที่ออกมาเปิดเผยสถานการณ์ด่วนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้คือถ้าเราย้อนกลับไปแค่เมื่อวานนี้นะครับมันมีข่าวลือออกมาว่านอทนั้นเนี่ยนะครับกำลังจะเดินทางหนีไปที่ต่างประเทศหรือไม่จนเจ้าตัวเนี่ยต้องออกมาไลฟ์สดยืนยันนะครับว่าไม่ได้หลบหนีแต่ประการใดยังคงอยู่ในประเทศไทยของเราแล้วสถานการณ์ล่าสุดเจ้าตัวบอกว่ามีรถคนแปลกหน้าขับมาวนๆเวียนๆอยู่ที่บ้านของตนเองด้วยนะครับสถานการณ์การดำเนินคดีหลังจากนี้จะหนักหน่วงขนาดไหนนะมาดูคุณชูวิทย์บอกคุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่าโดนแล้วข้อหาหนักสั่งปิดกองสลากพลัสนะ เป็น2คดีเลยนะฮะทั้ง2คดีก็คือคดีที่ 288/65 อันนี้จะเป็นข้อหาร่วมกันฟอกเงินจากกรณีที่นอทเนี่ยร่วมกันฟอกเงินกับนายอรรถการหรือเฟย เพราะอ้างว่ามอบอำนาจให้เฟยไปขึ้นเงินรางวัลให้ แต่กลายเป็นว่าเงินที่รับมาจากเฟยเป็นเงินที่มาจาก พนันออนไลน์ครับโอ้โหนะ ชี้เป้าไปที่เงินพนันออนไลน์เลยนะครับเงิน2เส้นนะฮะรวมทั้งหมดเนี่ย53 ล้านอันนี้คือคดีที่1คดีที่2ก็คือคดีที่ 6/2566 โดนข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันและร่วมกันฟอกเงินนะครับ ถึงขั้นร่วมกันจัดให้เล่นพนันและร่วมกันฟอกเงินกรณี39เส้นมูลค่านับพันล้านมาจากทั้งเอ็ดดี้ นอมินีและพวกพนันออนไลน์ทั้งหลาย DSI ได้ส่งหนังสือไปถึงกระทรวงดิจิทัลเสนอให้ปิดแพลตฟอร์มกองสลากพลัสนะครับให้ DES ปิดแพลตฟอร์มแล้วเห็นไหมแจ้งอายัดบัญชีโอ้โหอายัดยังไม่ถึงขนาดยึดนะแต่ก็ freeze เอาไว้ละ อายัดบัญชีของบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดของกองสลากพลัสและบัญชีส่วนตัวของนอทอีกด้วย ทั้งคดีทั้งการปิดการขายทั้งการบล็อกเงินนะ DSI ยุคใหม่ของท่านอธิบดีสุริยาสิงหกมลและผอ.พงศธรอินอำนวยทำงานกันอย่างรวดเร็วเพื่อกอบกู้ชื่อเสียขององค์กรของเจ้าหน้าที่บางคนทำชื่อเสียมาก่อนหน้านี้หลังจากนี้ โอ้โหชูวิทย์พูดถึงนอทนะนอทนั่งก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้ต้องวิ่งอย่างเดียวครับ เดินก็ไม่ได้นั่งก็ไม่ได้ต้องวิ่งอย่างเดียววิ่งในที่นี้หมายความถึงวิ่งอะไรครับนี่คือสถานการณ์และก็ข่าวด่วนล่าสุดที่เอามาแจ้งให้ได้รับทราบครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนปลาสลิดยุคลนะครับปลาสลิดจากดอนเจดีจากจังหวัดสุพรรณบุรีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ และอีกหนึ่งตัวครับนั่นก็คือไส้กรอกอีสานยุคลนะครับตอนนี้สินค้าทั้งสองอย่างนี้นะครับได้รับการตอบรับจากคุณผู้ชมมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่งขายมาได้สักประมาณเดือนกว่าๆนะครับได้รับการสนใจไม่แพ้ทั้งแหนมแล้วก็ไม่แพ้ทั้งไส้อั่วรวมไปถึงเนื้อแดดเดียวทอดรวมไปถึงหมูแดดเดียวทอดนะครับผมย้ำนะครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับผลิตภัณฑ์ชุมชน 100% นะครับปลาสลิดชุดละแค่เพียง169 บาทนะครับ1ชุดก็จะมี4ตัวตามสภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับผมใช้ไซส์ประมาณ 8-9 ตัวโลนะประมาณ 8-9 ตัวโลแต่พอมาทอดเนี่ยน้ำหนักมันจะลงหน่อยนะครับ1ชุดก็จะมีอยู่4ตัวแบบนี้ทอดสดใหม่เสมอใช้น้ำมันใหม่เลยนะครับแล้วก็ปลานั้นขึ้นชื่อจากที่อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นของท้องถิ่นเป็นของขึ้นชื่อนะครับหากสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็เข้าไปในกล่องข้อความหรือว่า inbox ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube เห็นไหมน่ากินมากนะครับผมใช้ไซส์ประมาณ3นิ้วกว่าๆของผมนะครับผมเป็นคนชอบไซส์ประมาณนี้คุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปเวฟหรือว่าจะเอาไปทอดก็ได้นะครับทอดก็ตั้งน้ำมันให้มันร้อนๆนิดนึงแล้วก็ปลาลงแล้วก็หรี่ไฟลงสักประมาณ2นาทีก็ทานได้แล้วครับ นี่ฮะอันนี้ปลาสลิดนะครับปลาสลิดจากอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีสดใหม่แน่นอนนะครับ นะสมัยก่อนผมนึกว่ามันมีแต่ปลาสลิดที่บางบ่อสมุทรปราการแต่ไม่ใช่นะครับที่ดอนเจดีเขาก็มีรสชาติมีสไตล์ที่ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมดูนะ169 บาทนะครับนี่ฮะทีนี้มาดูไส้กรอกอีสานนะครับอันนี้จะน้ำหนัก400 กรัมนะฮะยังดิบอยู่นะฮะแต่หมักไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ199 บาทนะ1ชุดจะมีตั้งแต่8ลูกถึง10ลูกแล้วแต่ขนาดของไส้นะครับแต่ไม่เกินนี้นะครับ ทำสดใหม่เสมอนะฮะส่งตรงไปให้คุณผู้ชมชุดละ199 บาทนะหากคุณผู้ชมเคยกินแหนมยุคลแล้วเนี่ยนะครับลองดูครับแหนมนั้นมันทางเหนืออันนี้ไส้กรอกเลยนะครับก็จะเป็นทางอีสานนะครับเป็นสูตรที่เราคิดค้นกันเข้ามาใหม่ โดยแม่ครัวผู้เชี่ยวชาญนะครับ นะทำสดใหม่แน่นอนนะครับได้ไปจะเอาไปทอดจะเอาไปย่างกระสุดแท้แต่นะครับหรือเวลาได้ไปถ้ามันจะมีน้ำออกมาหน่อยเนี่ยไม่ต้องตกใจนะฮะเพราะว่าเราไม่ใส่สารกันบูดเราทำสดใหม่หมักเข้าไปสดๆเนี่ยนะครับส่งตรงให้กับคุณผู้ชมถึงบ้านเลยไส้กรอกอีสานนะครับชุดละ199ปลาสลิดชุดละ169เห็นไหมฮะนี่ครับ นี่น้ำหนัก400 กรัมนะฮะดูว่าซูมใกล้ๆนะฮะสวยงามมากนะครับ ผมยุคลเนี่ยชอบเอาของชุมชนมาขายเพราะว่าเป็นจุดยืนของผมเป็นนักข่าวลูกหลานชาวบ้านเป็นสไตล์ชาวบ้านนะครับขายมาก็ได้เอาเงินมาทำข่าวนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเอามาทำข่าวเป็นปากเป็นเสียงช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ กำไรก็เหลือนิดหน่อยนะคือให้มันเลี้ยงดูองค์กรได้เพราะโดยลำพังผมเนี่ยมันก็อ่านข่าวอยู่แล้วคุณผู้ชมนึกออกไหมครับผมก็เป็นพิธีกรข่าวก็มีรายได้พอสมควรปลาสลิด169นะครับสนใจพิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาหรือเข้าไปในกล่องข้อความนะครับ ก็พิมพ์คำว่าสนใจหรือเอาชัวร์นะฮะ ด้านล่างคอมเมนต์มันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมกดเข้าไปสั่งได้นะครับเช่นเดียวกันครับไส้กรอกอีสาน199ปลาสลิด169อันนี้199จะสั่งพร้อมกัน2ชุดก็ได้นะครับ นะจะสั่งพร้อมกัน2ชุดเลยก็ได้เป็นแพ็กเกจนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะ199นะอันเนี้ยคุณผู้ชมเนี่ยผมทุกอย่างผมลองทานผมกินนะมาหมดแล้วแล้วมั่นใจว่าขนาดเรายังชอบเราเป็นคนซีเรียสเวลากินอะไรตอนนี้เนี่ยนะครับเพราะเราดูแลรักษาสุขภาพนะครับก็ต้องเป็นของดีที่มีประโยชน์นะครับนี่ฮะไส้กรอกอีสานสวยงามนะฮะเราแพ็คด้วยระบบที่ได้มาตรฐานนะครับ1ชุด400กรัม199บาทลองทานดูครับอันนี้สูตรคิดค้นใหม่เลยนะฮะรับประกันครับว่าไม่แพ้เจ้าดังๆอย่างแน่นอนนะครับส่วนปลาสลิดเนี่ยนะครับคือมันทอดใหม่อ่ะคือมันต้องเลือกบ่อที่ดี ไซส์ที่ดีสดใหม่ทอดใหม่น้ำมันดีทอดอย่างถูกต้องรับประกันครับแค่นี้ปลาสลิดประเทศไทยเนี่ยมันสู้ได้ทั้งโลกอ่ะสำหรับคนที่ชอบรับประทานผมนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบรับประทานเป็นอย่างมากนะครับชุดละแค่เพียง169บาทเท่านั้นเห็นไหมฮะ นี่ทั้งปลาสลิดทั้งไส้กรอกอีสานรายได้ส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวแน่นอนสนับสนุนองค์กรข่าวเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนนะครับผมขายทั้งปลาสลิดผมขายทั้งไส้กรอกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับปรากฏว่ากระแสตอบรับก็ดีอย่างต่อเนื่องมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ ขึ้นหิ้งไปแล้วพวกไส้อั่วพวกแหนมพวกหมูพวกเนื้อแดดเดียวเนี่ยนะครับมีประชาชนเนี่ยให้ความสนอกสนใจและก็ชื่นชอบกันเป็นจำนวนมากส่วนใครก็ตามที่ดูถูกนะ เนี่ยครับดูถูกเหยียดหยามนะครับนู่นไปด่าคนค้ายาบ้านู่นนะครับค้าอาวุธปืนเถื่อนนู่นหากินทุจริตนู่นนะครับผมทำมาหากินสุจริตนะครับก็มาด่าอยู่นั่นแหละไม่รู้เป็นคนมันโตมาได้ยังไงนะชอบด่าคนทำมาหากินสุจริตก็ไปด่าก็ไปแซะก็ไปแขวะเขานะครับ นี่ฮะผมไม่อายแม่ผมก็เป็นแม่ค้านะครับผมเป็นผู้เป็นคนโตมาจนถึงทุกวันนี้เป็นยุคลที่คุณผู้ชมรู้จักนะฮะแม่ผมก็ขายของอยู่ตลาดนะฐานะทางบ้านยากจนมาตั้งแต่เด็กๆครับนะจนเริ่มลืมตาอ้าปากได้หน่อยก็เพราะเนี่ยแหละครับเป็นลูกหลานแม่ค้ารู้จักทำมาหากินนะจนมามีวันนี้ที่คุณผู้ชมรู้จักผมดีใจมากนะฮะเนี่ยได้ขายปลาสลิดชุดละ169ทำของดีๆสะอาดอร่อยอร่อยคุณภาพให้คุณผู้ชมได้กินนะครับนี่เอามาจากชุมชนที่ดอนเจดีนะ ชุมชนเลยนะคุณผู้ชมครับสดใหม่นะส่งตรงเลยนะ หากินไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ยกเว้นคนที่อยู่ดอนเจดีย์อยู่แล้ว หรือว่าอยู่สุพรรณอยู่แล้วนะครับ นี่ไส้อั่วครับ เอ้ยไม่ใช่ไส้อั่วนี่ไส้กรอก 400 กรัมนะฮะ199 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่เอ็นดูและก็สนับสนุนผมยุคลมาโดยตลอด ก็จะเป็นปากเป็นเสียงต่อไปแบบนี้ หากคุณผู้ชมสนใจสินค้าตัวไหนก็สอบถามทีมงานได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่คอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นที่ inbox คอมเมนต์พิมพ์สนใจก็ได้ ด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่สังเกตกดเข้าไปคุยเลยแหละครับ แล้วระบบมันจะบันทึกเอาไว้อีกหน่อยถ้าคุณผู้ชมอยากทานอะไรอร่อยๆจากผม ที่ผมไปสรรหามาให้เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีคุณภาพเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะครับ ก็จะได้มีไลน์พูดคุยกับทางทีมงานได้ตลอดเวลา ขอขอบพระคุณอย่างสูงที่เอ็นดูสนับสนุนพวกเรา เราจะเป็นสื่อเป็นปากเป็นเสียงของชาวบ้านต่อไป และสิ่งของที่เราเอามาจัดจำหน่ายนั้น ก็เป็นของที่ดีมีคุณภาพและที่สำคัญรายได้ส่งตรงถึงชุมชน ทีมข่าวอย่างแน่นอนครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ